แต่ใครก็ตามประกอบอาชีพโดยอาศัยกายทุจริตสามวจีทุจริตสี่คนนั้น เป็นอันว่า ประกอบมิจฉาอาชีวะ บางอย่างก็หลายอาชีพของคนนะที่เรียกอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ประกอบทุจริตได้ทั้งหลายอย่างนะ ได้หลายอย่าง ทางกายด้วยทางวาจาด้วยส่วนมากก็หลายอย่างนั่นแหละ เวลาพูดให้เขาเข้าใจคลาดเคลื่อน ทำความจริงให้เป็นเท็จทำเท็จให้เป็นจริงเนี่ยมันมีแต่พูดที่ไหนมันมีการทะลึงตามีการทำบ้ายทาง กายนะครับไม้ทำไม้ทำมืออย่างนั้นนะครับก็ทางกายเขาก็ตามประกอบไปด้วย ดีไม่ดีถ้าหากว่าคนนั้นไม่สมควรที่จะถูกประหาร แต่ตัวเองใช้วาจา ความเป็นเลิศทางวาจาพูดจนกระทั่งคนนั้นถูกประหารสมมุติว่าเป็นอย่างนี้ ตัวเองก็มีส่วนร่วมในปาณาติปาตซึ่งเป็นกายกรรม ซึ่งเป็นกายทุจริต เห็นชัดนะ เอาละต่อ หกมิจฉาวายามะความเพียรชั่วได้แก่วิริยะที่สัมปยุตกับอกุศลกรรมทั้งหลาย หรือความเพียรในการประกอบอกุศลกรรม วิริยะนี่ต้องมี เราจึงมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหววาจาพูดไปโดยประการนั้นประการนี้ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวกายทำไปโดยประการนั้นประการนี้ ทีนี้ไอ้ที่ทำนะมันเป็นอกุศล ความเพียรที่เป็นไปในเวลานั้นจึงชื่อว่า มิจฉาวายามะไป ท่านทั้งหลายจะเห็นองค์ของกรรมบทอย่างนี้นะอย่างปาณาติปาตมีองค์ห้าปาโนสัตว์มีชีวิต ปานะสัญญิตาความ รู้อยู่ว่าสำคัญอยู่ว่าเป็นสัตว์มีชีวิต วัฏกะจิตตังจิตคิดจะฆ่า ตัดโชวายาโมมีความพยายามอันเกิดจากความคิดนั่นนี่ มิจฉาวายามะ เพราะถ้าหากไม่พยายามคือไม่ลงไม้ลงมือสัตว์ก็ไม่ตาย คิดใจมันตายขอให้มันตายตายนะครับคนคิดนั่นแหละจะตายซะก่อน <laughs> เพราะว่าข้างแค้นจนกระทั่งหัวใจวาย <laughs> ก็ต้องมีการลงไม้ลงมือคือความพยายาม ในการจับสัตราขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น นี่แหละเขาเรียกว่ามิจฉาวายามะไปนะครับเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัด เจ็ดมิจฉาสติความระลึกชั่วเพราะสติที่เป็นอกุศลไม่มีเพราะฉะนั้นคำว่ามิจฉาสติ นี้จึงเป็นคำพูดถึงความหลงลืมสติเท่านั้น เดี๋ยวท่านจะชงนว่าเออ มิจฉาสติสติชั่วความระลึกชั่วมีได้ด้วยหรือเขามีแต่ว่า สติมันของมาหน้าปรารถนากันทั้งนั้น เป็นโวหารกล่าวถึงความไม่มีสติเท่านั้นหรือหลงลืมสติเท่านั้น พูดง่ายๆวาระนั้น ความสุขก็ดีความสวัสดีก็ดีจะมีแก่คนที่มีสติตั้งขึ้นเท่านั้น ไม่สามารถจะทำสติตั้งขึ้นได้ในคราวนั้นเขาเรียกว่ามิจฉาสติมีมิจฉาสติ หรือในคราวที่ควรจะมีสติเกิดขึ้นการทำให้เกิดขึ้นไม่ได้ก็ชื่อว่ามิจฉาสตินี่ว่าไปแล้ว ว่าโดยวัตถุก็ได้อกุศลได้แก่อกุศลจิตตุบาททั้งหลายนั่นเอง แต่หากว่าถามว่าทำไมถึง ไม่สามารถจะทำสติตั้งขึ้นได้ ก็ตอบได้อย่างเดียวว่าเพราะว่าจิตเป็นอกุศล เพราะฉะนั้นมิจฉาสติเอาก็จริงๆก็คืออกุศลจิตตุบาทนั่นแหละ เกี่ยวกับว่าสติเนี่ยคนเราต้องมีควรจะมีอยู่ตลอดกาลทุกเมื่อ คราวใดมีไม่ได้คราวนั้นก็ขอให้ชื่อว่ามีองค์นี้ก็มาสมทบ องค์นี้คือมิจฉาสติ แปดมิจฉาสมาธิสมาธิชั่วได้แก่เอกัคคตา สมาธิก็เช่นเดียวกับ สัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาสมาธิในสมาธิชั่วได้แก่ เอกัคคตาที่สัมปยุตกับอกุศลจิตทั้งหลาย เอาไปเทียบกับ อทิฏฐิไม่ได้สัมมาทิฏฐิมันปัญญา นะไอ้มิจฉาทิฏฐิมันก็เป็นทิฏฐิเจตสิกมันมีองค์ธรรม แต่ว่ามิจฉาสมาธิ กับสัมมาสมาธิมันเอกคตาด้วยกันนั่นแหละ ไม่ได้เป็นเจตสิกคนละตัว ได้แก่เอกคตาที่สัมปยุตกับอกุศลจิตทั้งหลายหรือภาวะที่อกุศลจิตุบาทตั้งมั่นในอารมณ์เดียว พูดง่ายๆว่าสมาธิ นั้นนะ ที่เราชื่นชมกันว่าดีว่าดีนะนะ ก็คือกุศลสมาธิ แต่สมาธิที่เป็นอกุศลก็มี ทีนี้สมาธิที่เป็นอกุศลก็ต้องเกิดในอกุศลจิตตุบาท ในอกุศลจิต มีอุทธัจจะความฟุ้งซ่านไหมตามทั้งอะไรทั้งหน่อย ในอกุศลจิตทุกดวงนะครับจะมี อุทธัจจะเกิดร่วมอยู่ด้วย เพราะว่าในปริเฉทที่สอง จะมีเจตสิกที่เป็นสาธารณะอกุศลที่เป็นสาธารณะอยู่สี่ คือ โมหะอหิริกะอโนทัปปะและก็อุทธัจจะ อุทธัจจะแปลว่าความฟุ้งซ่าน ทีนี้ในอกุศลจิตดวงนั้นมีไหมเอกคตาเอาเอกคตามีสิครับเอกคตาเป็นสาธารณะแก่จิตทุกดวงเสียด้วยซ้ำและเอกคตากับอุทธัจจะมาเกิดร่วมด้วยกันได้ยังไง เอกคตานะเกิดภาวะที่จิตมี อารมณ์เดียว แต่อุทธัจจะเป็นภาวะที่จิตซัดสายไปในอารมณ์หลากหลายมากมายและมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง ถามสักหน่อยใครตอบได้บ้าง ถ้าตอบได้นะองค์อาจที่จะตอบนะครับ จะพิจารณาไว้ ต่อไปจะได้มอบตำแหน่งอาจารย์ <laughs> ไปเกิดร่วมกันได้ยังไง คือมันเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอันว่าถ้าผมถามแล้วผมจะต้องตอบเสียเองทุกทีไป <laughs> คือมันเป็นอย่างนี้เอกคตาถ้าเราเรียนไว้ดีตั้งแต่ต้นนะในปริเฉทสองอ่ะ คือภาวะที่มีที่จิตมีอารมณ์เดียว มีไหมครับจิตดวงหนึ่งมีอารมณ์หลายอย่างอ่ะมีไหม ไม่มีหรอกครับ พอจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นก็มีเฉพาะอารมณ์เดียว แม้อันนี้ก็เป็นไปด้วยอำนาจแห่งเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยที่ควรจะพูดถึงในที่นี้ก็คือเอกคตาเจตสิก เอกคตาเจตสิกนั่นแหละ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้จิตมีอารมณ์เพียงอย่างเดียว มีรูปเป็นอารมณ์ก็เฉพาะรูปไปมีเสียงเป็นอารมณ์ก็เฉพาะเสียงไปอย่างนี้เป็นต้น อย่างเวลานี้นะครับท่านลืมตาท่านก็เห็นภาพแล้วก็ท่านก็ฟังธรรมอยู่ เหมือนกับว่าทั้งเห็นทั้งได้ยินพร้อมกัน เห็นมันจักขุวิญญาณได้ยินมันโสตวิญญาณจิตคนละดวงเพราะฉะนั้นอารมณ์ต้องคนละอย่าง จักขุวิญญาณมีอะไรเป็นอารมณ์ ถามอย่างเกรงใจไม่ใช่ดูถูกภูมิความรู้ <laughs> รูปอารมณ์นะ <laughs> โสตวิญญาณก็มี <laughs> นะ ไอ้สัทธารมณ์หรือเสียงเป็นอารมณ์เป็นอย่างนี้นะครับ แต่เพราะความที่จิตเป็นธรรมชาติที่เร็ว เราก็ลืมตาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เปิดหูไม่ได้เอาอะไรไปอุดหูอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ขณะที่เห็นนะแม้มันยังไม่ได้ยินแต่ว่า เพราะความที่เร็วมาก็มารับรู้ทางหูก็เป็นการได้ยินเดี๋ยวก็ไปทางตาอีกเดี๋ยวก็มาทางหูอีก ความรวดเร็วเป็นเหตุให้เราสำคัญว่าทั้งเห็นทั้งได้ยินพร้อมกัน เป็นไปในจิตดวงเดียวกันแต่ไม่ใช่ จิตคนละดวง แล้วก็เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับเอกคตาในจักขุวิญญาณนะก็รับเฉพาะอารมณ์เดียวคือรูปารมณ์ เอกคตาในโสตวิญญาณ ก็ปักลงไปในอารมณ์เดียวคือสัทธารมณ์เสียงต่างๆอย่างนี้เท่านั้น นี่คือเอกคตา เพราะฉะนั้นในอกุศลจิตตุบาทแต่ละดวงแม้ว่ามีเอกตาเอกคตาเกิดร่วมอยู่นะ ก็มีอุทธัจจะ อุทธัจจะนั้นเป็นอย่างนี้นะครับ คือว่า พอเกิดร่วมอยู่ในจิตดวงนี้แล้วนะครับ จิตดวงนั้นดับไป เกิดจิตดวงอื่นมา ต่อสืบต่อมาจิตดวงอื่นแทนที่จะอยู่กับอารมณ์นั้นต่อไปอีกกลับเปลี่ยนอารมณ์ เร็วเหลือเกิน ให้ดูตัวอย่างคนบางคนที่นั่งใกล้ๆท่านยืนใกล้ๆท่านที่ไหนก็ตามนะครับ จะเห็นว่าเขาเปลี่ยนเรื่องพูดเร็วจังเลยบางทีเรายังนึกว่าเขาพูดเรื่องเดิมอยู่เลย แต่เปล่า เขากำลังพูดวิจารณ์ ว่าคนสมัยก่อนกับคนสมัยนี้ต่างกันอย่างไงความคิดจิตใจนะ แต่ว่ารุ่นใหม่นี่ไม่สวยเลยเราก็นึกว่าคนรุ่นใหม่แต่ว่าเขาพูดถึงรถรุ่นใหม่ที่กำลังวิ่ง แล้วก็วิจารณ์มันไม่สวยเอ๊ะมันยังไงกัน เปลี่ยนเรื่องอะไรไม่เร็วอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยกำลังของอุทธัจจะ ผลจึงปรากฏมาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เอกคตาเป็นเพียงทำให้จิตมีอารมณ์เดียว ไม่มีอารมณ์เป็นสองเป็นสาม แต่อุทธัจจะแม้มีอารมณ์เดียวเพราะว่าเกิดในจิตดวงนั้นแต่ก็เป็นเหตุให้เปลี่ยนอารมณ์เร็ว ในจิตดวงต่อมา จิตดวงต่อมาที่จะแทนที่จะถือเอาอารมณ์เดิมกลับไปถือเอาอารมณ์ใหม่ซะแล้วยังไม่ถึงวาระยังไม่ถึงคราวอันควรเลย เป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นมิจฉาสมาธิ แม้เป็นอกุศลเจตสิกแต่เมื่อองค์ธรรมคือ เอกคตา ก็เรียกว่าสมาธิชั่วนั่นแหละนะเกิดในจิตนะ เพราะว่าสภาวะธรรมที่เรียกว่าสมาธิมันอย่างอื่นมันไม่มี ท่านเรียกเอกคตาว่าสมาธิ พอพูดถึงสมาธิ ที่เป็นเหตุให้งุนงงสงสัย เกี่ยวกับว่าท่านไปปักใจไว้อย่างนี้นะครับ ซึมซาบความรู้ว่าอย่างนี้ว่าถ้าเป็นสมาธิแล้วต้องเน้นในอารมณ์ปักไม่จำเป็นนะ เขาถึงได้มีว่าสมาธิและไม่ดีสมาธิดีสมาธิไม่มีกำลังสมาธิมีกำลังไง ไม่งั้นก็มีแต่มีกำลังอย่างเดียวสิ สมาธิอ่อนสมาธิแก่กล้าอะไร มันยังมีอย่างนี้อีก เพราะฉะนั้นสมาธิชั่วมีได้ ทีนี้อย่างที่พูดเผยแผ่กันโดยทั่วไป ผมว่าเกินไปนะ สมาธิใดก็ตามถ้าหากไม่ได้เป็นไปเพื่อพระนิพพาน เป็นมิจฉาสมาธิทั้งนั้นเอาตำราที่ไหนมา เราเรียนหนังสือเราก็ต้องการมีสมาธิเวลาฟังธรรมอย่างนี้แต่มีเรื่องอื่นมาก่อกวน เช่นว่าคนพูดคุยกันข้างๆเราก็เกิดความรำคาญเพราะเรียนไม่รู้เรื่อง ที่รำคาญก็เพราะว่าเราเสียสมาธิในการเรียนไปก็จำปรารถนาจะมีสมาธิที่มีกำลังพอสมควรแก่การนี้ เป็นอย่างนี้นะครับ และเป็นสมาธิมิจฉาสมาธิที่ตรงไหนล่ะ และที่เราเรียนนะเราฟังโดยเฉพาะไอ้ที่ไม่เกี่ยวกับธรรมะในทางเราเวลาเรียนหนังสือมันต้องมีสมาธิเหมือนกันนะ ไม่อย่างนั้นก็เรียนก็ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวก็ไม่ได้ สี่ไม่ได้สี่หรอก ได้สักหนึ่งครึ่งอะไรทั้งนั้น <laughs> จะเรียนให้ได้ถึงเกรดสามเกรดสี่มันก็ต้องมีสมาธิในการเรียนดี พอสมควร ถ้ามันเป็นมิจฉาสมาธิที่ตรงไหน ไม่ได้เป็นไปเพื่อพระนิพพานก็จริงแต่มันเป็นมิจฉาสมาธิที่ตรงไหน การเรียนหนังสือในทางโลกในสมาธิที่ใช้นะไม่ได้เป็นไปเพื่อพระนิพพานเลยแม้แต่น้อย แต่สมาธิอย่างนั้นก็เป็นไปเพื่อพระนิพพานได้นะการไปพระนิพพานก็ง่ายกว่าเดิมเยอะนะ นี่ไปไม่ได้นะ อธิบายผิด แล้วก็ไปตำหนิติเตียนท่านอาราธดาบสอุทกดาบสไปกันใหญ่เลยว่ามิเป็นมิจฉาสมาธิว่างั้นนะครับ สำหรับท่านอาดานดาบสอุทกดาบสถ้าจะตำหนิติเตียนท่านควรจะเป็นเรื่องทิฏฐิมากกว่า ว่ามีมิจฉาทิฏฐิ ประเภทศีลปตุปาทานศีลปตปรามาส วิสุทธิมรรคเขาว่าไว้ท่านเข้าใจว่าข้อปฏิบัติอย่างเงี้ยเป็นเหตุได้ถึงพระนิพพาน นั่นคือมิจฉาทิฏฐิ การเข้าถึงอากินจัญญายตนะเนวสัญญายตนะนี่แหละ เป็นเหตุได้ถึงนิพพาน อย่างนี้เขาเรียกว่า ศีลปตุปาทานและอนุศาสน์สั่งสอนศิษย์ให้ประพฤติอย่างนี้ ศีลปตุปาทานศีลปต ปรามาสสังโยชน์ ในบรรดาองค์มรรคที่เป็นอกุศลเหล่านี้ว่าโดยวัตถุหรือโดยธรรมก็มีเพียงสี่อย่างเท่านั้น คือมิจฉาทิฏฐิ อันได้แก่ทิฏฐิเจตสิกมิจฉาสังกัปปะอันได้แก่วิตกเจตสิก มิจฉาวายามะอันได้แก่วิริยะเจตสิกและมิจฉาสมาธิอันได้แก่เอกคตาเจตสิก ถ้าว่าโดยสภาวะธรรมมีสี่เอง ท่านไม่ถือเอามิจฉาวาจามิจฉากัมมันตะและมิจฉาอาชีวะโดยเป็นธรรมแต่ละอย่างต่างหาก เพราะจิตหรือเจตสิกอะไรอะไรที่ได้ชื่อมิจฉาวาจาเป็นต้นมันไม่มี เป็นความจริงว่าอกุศลเจตนาที่เป็นไปโดยประการนั้นนั่นเอง ได้ชื่อมิจฉาวาจาเป็นต้น ทีนี้ถ้าหากว่า มานับองค์ธรรมว่ามิจฉาวาจาก็คือเจตนาเจตสิกนั่นเองนะ มันไม่ได้นะ ก็กลายเป็นว่าเออเจตนานี่เองเป็นมิจฉาวาจา แต่ที่จริงเจตนาที่ไม่เป็นมิจฉาวาจามันก็มีนี่นะ ที่เป็นไปโดยประการอื่น เจตนามีบทบาทเยอะแยะ นะจะมารวบรัดก็คือมิจฉาวาจา เท่านั้นได้ยังไง เป็นอันว่าไม่มีสภาวะธรรมก็ที่เป็น ที่ได้ชื่อมิจฉาวาจาเป็นต้นโดยตรง เป็นความจริงว่าอกุศลเจตนาที่เป็นไปโดยประการนั้นนั่นเอง ได้ชื่อมิจฉาวาจาเป็นต้นอย่างนั้นเหมือนกันขึ้นชื่อว่าสติที่เป็นอกุศลหามีไม่ คำว่ามิจฉาสติจึงเป็นเพียงโวหารกล่าวถึงความหลงลืมสติเท่านั้นเพราะฉะนั้นจึงไม่มีตัวสภาวะธรรมอีกเหมือนกัน เมื่อเป็นอย่างนี้องค์มรรคที่เป็นอกุศลอันเป็นทางไปสู่ทุกขตินั้นจึงมีสี่อย่างโดยธรรม เพราะว่าอภิธรรมนะ มุ่งจะ กล่าวถึงตัวสภาวะธรรม ยกเอาตัวสภาวะธรรมมาเอ่ยอ้าง ท่านจึงพบอย่างนี้ว่า ธรรมทั้งหลายมากมายที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรไม่มีชื่อปรากฏอยู่ในอภิธรรม ขันติมีไหมขันติจิตขันเจติเจตสิกไม่มี และสภาวะธรรมตัวนี้มีจริงไหมล่ะ มีจริงเป็นอย่างอื่นนะ ไม่มีตัวตัวสภาวะธรรมอะไรที่เรียกว่าขันติ นี่เลย อะไรอีกอะ มักน้อยเจตสิกที่ได้ชื่อมักน้อยก็ไม่มี สันโดษอย่างนี้ก็ไม่มีโสรัจจะไอ้ก็ไม่มีเยอะแยะไปหมดไอ้ที่ไม่มี <laughs> นะ แต่ปรากฏก็ไม่พ้นจากไอ้ตัวสภาวะธรรมที่ที่มีอยู่แล้วนั่นน่ะมาแสดงบทบาทเป็นสันมักน้อยมาแสดงบทบาทเป็นสันโดษ อย่างโสรัจจะนะครับความประพฤติ นอบน้อม อย่าไปเติมว่าถ่อมตนนะถ่อมตนเป็นนิวะนิวาตะชอบพูดเป็นสร้อยกัน อ่อนน้อมถ่อมตนนอบน้อมถ่อมตนไม่ใช่ อ่อนน้อมก็อ่อนน้อมถ่อมตนก็ถ่อมตนนะ ความจริงดูเนื้อหาสาระคำอธิบายเกี่ยวกับโสรัจจะมันน่าจะแปลว่าความสงบเสงี่ยมมากกว่า สงบเสงี่ยมเรียบร้อย เป็นมารยาท อย่างอย่างเงี้ยนะยกตัวอย่างถึงคน ที่เราพอจะกล่าวได้มีหรือไม่มีโสรัจจะ ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ มาถอดรองเท้าหรือสวมรองเท้า ให้ผู้ใหญ่ท่านเห็นได้เห็นเท้าตัวอย่างนี้ไม่ควรถ้าใครประพฤติอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่มีโสรัจ ไอ้การพูดถึงความไม่มีจะเป็นเหตุให้ท่านรู้ว่าหน้าตาของโสรัจจะนั้นมันเป็นยังไงโดยเป็นในตัวเสร็จ หรือว่าพูดกับท่านอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่นะไปออกชื่อท่าน พูดกับท่านอยู่แล้วนะครับ ไปออกชื่อท่านไม่สมควร ต้องงดเว้นไปก่อน เช่นว่า พูดกันเป็นหัวหน้าตนก็แค่ว่าท่านหัวหน้าก็พอเลย ท่านหัวหน้าสมศักดิ์ครับอยู่อย่างเงี้ยสมศักดิ์สมศักดิ์ไปเรื่อย มันไม่บังควรแต่ใครพูดอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่มีโสรัจจะทางวาจา เห็นไหมโสรัจจะเป็นธรรมที่น่ารักสักขนาดไหน พูดง่ายๆว่า ใครมีมากได้โสรัจจะคนนั้นเป็นผู้ดีโดยสภาวะไม่ใช่ผู้ดีมาจากใครสืบสายสกุลเลยเป็นของเฉพาะตัว <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะครับ พวกนี้ล้วนแต่ไม่มีเจตสิกโดยตรง อย่างมากน้อยนี่ก็เหมือนกันมากน้อยก็คือ ไอ้เดี๋ยวก่อนโสรัจจะถ้าเป็น สงเคราะห์นะครับคือ มุทุตาเจตสิกนั่นเองมุทุตาเนี่ยภาวะที่จิตใจ อ่อนโยน พูดง่ายๆว่ากุศลจิตตุบาทจะว่าเป็นเฉพาะตัวก็ไม่ใช่อีกนะคือกุศลจิตดวงนั้นนะนะมีมุทุตาออกหน้าเป็นประธาน นะอย่างนี้ ถ้าหากมักน้อยสันโดษ ก็กุศลจิตที่มีอโลภะออกหน้าเป็นประธาน คนที่มากโดยอโลภะหรืออโลภะมีกำลัง จะเป็นคนมักน้อยสันโดษอย่างนี้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องมาระบุเป็นเจตสิกอีกอย่างหนึ่งต่างหากว่ามักน้อยเจตสิกสันโดษเจตสิก <laughs> เรียนกันตายเลยถ้าเป็นอย่างนี้ <laughs> เพราะฉะนั้น ถ้าว่าโดยธรรมจึงมีสี่ มีมิจฉาทิฏฐิเป็นต้นดังได้กล่าวแล้ว ส่วนองค์มรรคแปดที่ยังสัตว์ให้ถึงสุคตินะบังเอิญว่าหมดเวลาเสียก่อนนะครับก็ต้องเอาไปต่อคราวต่อไป วันนี้ตอนบ่ายก็ยังมีรายการอภิธรรมนะครับหยุดพักรับประทานอาหารกันซะก่อน ในที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามในธรรมวินัยของพระตถาคตจงมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่าน